สวัสดีทุกคน ผมชื่อแจ็ค ผมอายุ สิบหก ปี ผมเติบโตท่ามกลางความรักและความเอาใจใส่ของพ่อแม่ ฟังดูดีใช่ไหม แต่เมื่อไม่นานมานี้ ผมเพิ่งช่วยน้องสาวของผมจากพ่อและแม่ของเราเอง เรื่องกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร มาฟังกันเลย พ่อแม่ของผมเป็นพวกหัวอนุรักษ์นิยม และคุณอาจใช้คำว่าเป็นพวกหัวสูงได้เลย และพวกเขาก็ยังเห็นด้วยกับการใช้ความเข้มงวด กระทั่งกับเรื่องการเลี้ยงดู แต่ผมไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ จนกระทั่งคอล่าน้องสาวของผมเกิด ผมไม่เคยมีปัญหากับพ่อแม่ บอกกันตามตรง ผมเป็นลูกที่น่ารักเชื่อฟังของพวกเขาเสมอ แม่ของผมเป็นแม่ประเภทที่ปกป้องลูกจนเกินเหตุ เธอจับตามองผมทุกฝีก้าว ซึ่งทำให้ผมรำคาญใจมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นผมเลยรู้สึกหายใจหายคอโล่งขึ้นบ้าง เมื่อในที่สุดครอบครัวของเราก็มีคอร่า ผมหวังว่าพ่อและแม่จะยุ่งเกินกว่าจะมาติดตามผมทุกฝีก้าว แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามนั้น สัญญาณแรกที่ผมเห็นก็คือ ปฏิกิริยาของพ่อตอนที่รู้ว่ามีลูกสาวไม่ใช่ลูกชาย เขาโกรธและผิดหวังมาก พ่อแทบไม่เคยไปดูคอล่าที่เปลเลย และมักหงุดหงิดอารมณ์เสียเวลาเธอร้องไห้ แม่ของผมไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มักมีอาการเหน็ดเหนื่อยและซึมเศร้า เมื่อคอร่าโตขึ้นและอายุได้เก้าขวบ ทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลง พ่อแม่ของผมปฏิบัติกับเธออย่างไม่เป็นธรรม และเข้มงวดมากจนผมต้องออกมาปกป้องน้องอยู่ตลอด พูดถึงตัวผมเอง ดูเหมือนว่าผมจะเป็นแสงสว่างหนึ่งเดียว พวกเขาตั้งความหวังและความฝันไว้กับผมสูงมาก และสิ่งเดียวที่ผมต้องการ ก็คือหนีไปให้พ้นจากขุมนรกแห่งนี้ แล้วผมก็มีโชคในที่สุด ผมมีโอกาสได้ไปเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในพื้นที่อื่น นั่นเป็นเป้าหมายของผมมานานแล้ว และผมก็ตั้งใจมากเพื่อทำให้สำเร็จ แต่ผมก็ยังไม่อาจหยุดคิดเรื่องที่ผมต้องทิ้งน้องสาวที่น่าสงสารไว้กับพ่อและแม่ตามลำพัง แน่นอนพ่อแม่ภูมิใจในตัวผมมาก แต่เมื่อคอร่ารู้ข่าวเธอก็นิ่งเงียบไป ผมเห็นเลยว่าเธอพยายามอดกลั้นไม่ให้ร้องไห้และยิ้ม เธอบอกว่าดีใจกับผมด้วย ผมทนไม่ได้จึงบอกเธอว่า ถ้าขอให้พี่อยู่พี่จะอยู่นะ แต่คอร่าไม่ฟัง น้องคอร่าตัวน้อยของผมช่างใจกว้างนัก ดังนั้นผมจึงตัดสินใจอย่างยากลำบากและจากบ้านไป ผมขอให้น้องสัญญาว่าจะโทรหาผมทุกวัน และเล่าทุกอย่างให้ผมฟัง เธอก็ทำตามนั้น ผมชอบโรงเรียนและชีวิตใหม่มาก และคอร่าจะฟังเรื่องสนุกๆจากผมทุกวัน แต่พอผมถามเรื่องของเธอ เธอจะเล่าแบบรวบๆ เธอพูดเสมอว่าสบายดีและพยายามเปลี่ยนหัวข้อ อย่างไรก็ตาม พอเวลาผ่านไป บทสนทนาของเราก็ชะงักไป คอร่าหาข้ออ้างที่จะไม่ต้องคุยกับผมทุกคืน และเพียงแค่ส่งข้อความสั้นๆมาหา แต่วันหนึ่งก็ไม่มีแม้กระทั่งข้อความ ผมโทรและส่งข้อความหาเธอเป็นล้านหน แต่ไม่มีการตอบกลับ ผมจึงโทรหาแม่ทันทีและถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แม่บอกว่าทุกอย่างปกติดี คอร่าแค่ไม่ทันระวังจึงทำโทรศัพท์พัง แต่ผมสงสัยเลยว่ามันต้องไม่ใช่อะไรง่ายๆแบบนั้นแน่ แล้วความกลัวของผมก็ได้รับการยืนยัน หลังผ่านไปไม่กี่วัน ผมได้รับข้อความจากเบอร์แปลกหน้า นั่นคือเพื่อนร่วมชั้นของคอร่า เธอกังวลมากเพราะคอร่าไม่ได้มาโรงเรียนเกินสองอาทิตย์แล้ว จึงอยากรู้ว่าเธอยังสบายดีหรือไม่ ผมกลัวจับใจ แม่ไม่ได้บอกเลยว่าน้องสาวของผมป่วยหรือเป็นอะไร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมก็รู้สึกว่าต้องตรงกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมไม่ได้บอกพ่อแม่ว่าจะกลับไป ดังนั้นพวกเขาถึงประหลาดใจมากที่เห็นผมอยู่หน้าประตูในเช้าวันรุ่งขึ้น แม่ดูสับสนและกระวนกระวาย ผมถามถึงคอล่าและแม่ก็บอกว่าเธออยู่ที่โรงเรียน ผมบอกแม่ว่าผมสงสัยว่าคงไม่ใช่ และตรงไปที่ห้องของน้องสาว แม่พยายามขวางผมและเบี่ยงเบนความสนใจแต่ผมตรงไปถึงประตู ก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ห้องสะอาดเอี่ยมแต่เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นหายไป ไม่มีของเล่น ไม่มีเตียง ไม่มีโต๊ะเขียนหนังสือ ตรงนั้นมีแค่พรมผืนเล็กๆบนพื้น และโต๊ะตัวเล็กที่มีชามว่างเปล่า และก็ใช่ คอร่าไม่อยู่ในนั้น ผมตรงเข้าไปหาพ่อและขอคำอธิบาย แต่พ่อยังทำเหมือนไม่มีอะไรร้ายแรง บอกว่าคอร่าเป็นตัวปัญหา และนี่ก็คือหนทางเดียวที่จะเลี้ยงดูเธอได้ เขาบอกว่าที่ระยะหลังมานี้ไม่ให้คอร่าไปโรงเรียน เพราะเธอทำตัวไม่ดี กลับบ้านช้ากว่าที่ควร และกระทั่งแอบใช้เครื่องสำอาง บทลงโทษจึงเป็นการห้ามไม่ให้ไปโรงเรียน จนกว่าเธอจะเข้าใจว่าเด็กผู้หญิงควรปฏิบัติตัวอย่างไรให้เหมาะสม และควรเป็นคนอย่างไร ผมถึงกับอึ้งจนพูดไม่ออก จากนั้นจึงวิ่งดูไปรอบๆบ้านและเรียกหาน้องสาวของผม แม่บอกเบาๆว่าเธอกำลังถูกลงโทษด้วยการส่งไปทำความสะอาดโรงเก็บของ ผมคิดว่าแม่พูดเล่น พวกเขาให้เด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบไปทำความสะอาดโรงเก็บของผุๆที่สภาพเลวร้าย ซึ่งเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง ผมตรงไปที่นั่นและพบคอร่าที่น่าสงสารกำลังขัดพื้น เธอดูเหนื่อยและเปราะบาง ผมพนันเลยว่าการอดอาหารเป็นอีกหนึ่งวิธีที่พ่อผมเห็นว่าเป็นวิธีการเลี้ยงดูเด็กผู้หญิง เธอยังสวมชุดเหมือนแม่ชีด้วย เป็นกระโปรงเก่าๆยาวลากพื้น ผมจับมือคอร่าไว้และพาเธอหนีไปโดยไม่เหลียวหลังกลับมา เราไปที่ร้านกาแฟเพื่อหาอะไรให้เธอกิน ผมถามเธอเป็นล้านล้านหนว่าทำไมถึงไม่บอกอะไรผมเลย เธอร้องไห้และสารภาพว่า พ่อของเราขู่ว่าถ้าเธอบอกผม เขาจะโยนเธอออกจากบ้าน หรือส่งเธอไปอยู่กับครอบครัวอื่น เธอกลัวว่าจะไม่ได้พบผมอีก และพ่อก็ยึดโทรศัพท์ของเธอ นี่มันเกินไปแล้ว ผมตระหนักได้ว่าพ่อแม่ของผมบ้าไปแล้วแน่นอน และผมไม่อาจปล่อยให้เขาทำแบบนี้ได้อีกต่อไป สิ่งเดียวที่ผมคิดได้คือไปที่โรงเรียนของคอล่าและคุยกับครูใหญ่ ผมยังไม่ใจแข็งพอที่จะเรียกตำรวจจับพ่อแม่ตัวเอง บอกเลยว่าครูใหญ่ช็อกมาก และโกรธสุดขีดจนคงไม่ต้องบรรยายเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แล้วเธอก็รับปากว่าจะจัดการส่วนที่เหลือเอง ตามการตัดสินของศาลในเวลาต่อมาและคำให้การของผม คอล่าและผมถูกส่งไปอยู่กับพ่อแม่อุปถัมภ์จนกว่าผมจะโตพอที่จะดูแลน้องสาวได้ด้วยตัวเอง ผมยังคงไม่อาจทำความเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ เรื่องนี้ทำให้ผมเจ็บปวดมาก ในอีกมุมหนึ่ง เพราะชีวิตผมส่วนใหญ่ ผมมีพ่อแม่ที่น่ารักอยู่เคียงข้าง จากนั้นผมก็ต้องเห็นพวกเขาทำสิ่งเลวร้าย ผมได้แต่หวังว่าผมน่าจะรู้เรื่องเร็วกว่านี้ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไม่มีใครทำกับน้องสาวของผมแบบนั้นอีก ผมหวังว่าวันหนึ่งพ่อแม่ผมจะคิดได้ และเข้าใจว่าพวกเขาทำผิดพลาดขนาดไหน คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจของผมที่เปิดเผยสิ่งที่พ่อแม่ของผมทำหรือเปล่า ถ้าคุณเห็นพ่อแม่คุณทำเรื่องแย่มากๆ บอกผมในช่องคอมเมนต์หน่อยว่าคุณหยุดยั้งพวกเขาอย่างไร ผมจะดีใจมากถ้าคุณแบ่งปันเรื่องของคุณ